รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเป็นณัฎฐาออโต้ค่ะ รถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้ค่ะอยู่กับ Honda CR-V 2.0 S ปี 2013 ค่ะสำหรับใครนะคะที่หา SUV นะคะ คันนี้สวยๆ ว้าวๆ เลยค่ะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูรีวิวกัน มากันที่ตัวโคมไฟหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวโคมไฟหน้าค่ะ ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime ค่ะ ที่เป็นเส้น LED แบบนี้เลยนะคะ เวลาที่รถขับเคลื่อนค่ะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ สภาพตัวโคมไฟหน้านะคะ ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ถัดมาค่ะด้านล่างกันชนหน้านะคะ ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นกันค่ะ กระจังหน้าเป็นแบบ 3 ชั้นค่ะ เป็นโครเมียมสวยๆเลยค่ะเพื่อนๆ ความสวยด้านหน้านะคะ ไม่มีแผลสดไม่มีรอยหินกระเทาะเลยค่ะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ใครที่หาอยู่นะดูให้จบนะคะ บอกเลยว่าราคาพิเศษมากๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ไม่ทันนะคะ ในหลาย ๆ คันที่ผ่านมานะคะ คันนี้ดูแล้วต้องรีบเลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างกันเลยนะคะล้อแม็กค่ะ จะเป็นล้อแม็กอัลลอยจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 ค่ะ ตัวสภาพล้อเนี่ยสวยๆ clean ๆเลยนะคะ ซีรีส์ยางเนี่ยจะเป็น 23560 R17 นะคะ ดอกยางหนาๆ แน่น ๆ เลยค่ะเพื่อนๆ ยางปี 2020 นะคะ ตัวดอกยางยังมีเหลืออยู่นะคะ ซื้อไปยังสามารถใช้งานได้อยู่เลยค่ะ ถัดมาด้านในซุ้มล้อนะคะ ตัวโช้คไม่มีการรั่วซึมนะคะ มาดูกันที่ด้านข้างนะคะ ไม่มีแผลสดนะ มีรอยหินกระเทาะรอยขนแมวนิดหน่อยนะคะ ด้วยความที่รถเป็นสีเข้มนะคะมันจะทำให้เห็นรอยขนแมวชัดนิดนึงนะ แต่ถ้าลูกค้าซีเรียสนะคะ เดี๋ยวทางร้านดำเนินการเก็บสีเก็บรายละเอียดให้นะคะ แต่ถ้าสำหรับบางคนที่บอกว่าเฮ้ยถ้าสีเดิมพี่ชอบความเดิมสีเดิมจากโรงงานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ค่ะนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยค่ะ ฝาครอบกระจกค่ะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะคะ กุญแจนะคะได้ 2 ดอกเลยค่ะ ใช้งานเหมือนกันเลยนะคะ เป็นดอกหลักหรือดอกสำรองก็ได้นะคะปลดล็อกและล็อกรถจากตัวรีโมทนะคะ กุญแจนี่เลยค่ะ กดปุ่มก็จะเด้งออกมาใช้สำหรับไขประตูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันเลยนะ แผงข้างค่ะสะอาดสะอาดเลยนะคะ เป็นแผงข้างสีดำตัดกับสีเบจค่ะ คือ Honda เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดีไซน์มาว่าถ้าข้างนอกสีเข้ม ภายในจะเป็นสีเบจเพื่อตัดกันทำให้มิติในรถอะค่ะไม่ได้ดูอึดอัดมากเกินไป คือถ้าทึบแล้วทึบอีกอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกว่าแบบมันดูแน่นไปหมดนะคะ ก็คืออันนี้คือการดีไซน์ของเขาก็ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะคะ ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างด้านหลังค่ะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ เรามาดูกันที่ท้ายรถของเจ้า CRV คันนี้กันเลยนะคะ ด้านท้ายไฟท้ายเต็มๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะคะ ตัวโคมไฟท้ายสวยงามและใสมากๆค่ะ ถ้าเป็นตัว S นะคะของ CRV ตัวกันชนจะเป็นสีดำแบบนี้เลยค่ะ กระจกหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะทำให้ทัศนวิสัยของผู้ขับขี่เนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูด้านหลังกันเลยนะ ท้ายกว้างมาก คือ CRV เป็น SUV ที่ท้ายกว้างมากสำหรับใครนะคะที่ขนของนะคะ หรือว่าบางคนแบบว่าเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ มีสัมภาระเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอบโจทย์มากๆ นั่งสบายด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวพับเบาะนะคะ นี่เลยค่ะ สวิตช์ปรับพับเบาะกดสามารถใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างค่ะน็อตฝากระโปรงท้ายน็อตเดิมนะคะ ฝาเดิมไม่มีไขไม่มีแกะเลยนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมนะคะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารค่ะ รองรับเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ประตูบานต่อไปนะคะ แผงข้างสะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ โครงสร้างด้านหลังนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ ไม่มีการทำสีกบทับนะ การันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยค่ะ แผงข้างนะคะ สะอาดสะอาดเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ โครงสร้างนะคะ ในส่วนของตัวรถโครงสร้างสุดท้ายแล้วนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานค่ะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีการทำสีกบทับนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมหมดเลยนะ สีด้านข้างนะคะ สีเต็มเช่นกันค่ะ ไม่มีแผลสดไม่มีบุบนะคะ มีรอยหินกระเทาะรอยขนแมวนิดหน่อยตามการใช้งานค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์กันเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินค่ะ ตัวสภาพห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะ เพื่อนๆไม่มีการรั่วซึมค่ะ อย่างที่บอกค่ะซื้อรถนะคะรับประกัน 1 ปี 20,000 กิโลค่ะ เกียร์เครื่องยนต์นะคะ ซื้อไปสบายใจหายห่วงแน่นอนนะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมเลยค่ะ ฝากระโปรงหน้าไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมเลยนะคานหน้านะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะเช่นกันค่ะ ฝาเดิมนะนี่เลยบาร์โค้ดที่บอกเลยค่ะ ยังอยู่ครบเลยคันนี้บอดี้สวยมากๆเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยใครที่ได้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ภายในตัวรถกันเลยค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะ สีออกสีครีมครีม สภาพเบาะทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่งไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีฉีกนะคะ ฟองน้ำหนาๆแน่นๆค่ะ ตัวสภาพเบาะเนี่ยถามว่าถ้ารถปี 2013 ก็คือเกือบ 10 ปีแล้วอะค่ะ ยังอยู่ในสภาพได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์มากๆ สภาพภายในอ้อยให้ประมาณ 80% แล้วกันเนาะ สมบูรณ์มากๆ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ มาดูกันที่คอนโซลเลยนะคะ สภาพคอนโซลก็สวยๆ ใสๆ clean ๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเช่นกันนะคะ วิทยุแสดงผล CD MP3 นะคะ แล้วก็จะมีตัวเสียบ USB อยู่ในช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ พร้อมที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ ใช้งานง่ายๆเลยค่ะ กดปุ่มตามสัญลักษณ์เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะคะ ถัดมาด้านล่างค่ะ สวิตช์ควบคุมแอร์ค่ะ ก็ตามทิศทางตามนี้เลยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆ คืออ้อยว่าเขาทำฟังก์ชันมาไม่ได้ดูลึกลับหรือซับซ้อนเลยนะคะ ใช้งานตามสัญลักษณ์เลย ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากๆค่ะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ก็คือปรับตามนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ เวลาจอดขวางก็สามารถนะคะ ดึงกุญแจขึ้นมานะคะ แล้วก็เสียบ แล้วก็เลื่อนมาที่เกียร์ N นะคะ เวลาที่เราจอดรถขวางได้เลยนะ มีที่ชาร์จไฟตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องวางแก้วนะคะ ได้ทั้งหมด 3 ใบเลยช่องวางแก้วเยอะมากนะคะ แอร์ด้านหน้าก็ได้ช่องแอร์มาทั้งหมด 4 ช่องเลยค่ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยเลยนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมตัวหน้าจอตัวเรือนไมล์ตรงนี้ทั้งหมดเลยค่ะ ฝั่งขวาจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ สามารถล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยนะคะ เรามาดูกันที่ด้านหลังพวงมาลัยกันเลยนะ ฝั่งซ้ายจะเป็นระบบปัดน้ำฝนทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีสวิตช์ปรับน้ำฝนด้านหลังด้วยนะคะ ฝั่งขวาสุดค่ะจะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบไฟค่ะ ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟด้านหน้ารถนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้กันดีกว่า เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 182,978 กิโลค่ะ รถเกือบ 10 ปีก็เฉลี่ยปีละประมาณนะคะ 10,000 โล นะคะ ก็ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะ ตามเกณฑ์แล้วก็มีประวัติการเช็คระยะศูนย์บริการ Honda ครบทุกระยะนะคะ ลูกค้าสามารถเอาไป service หรือเข้าศูนย์บริการดูแลรถคันนี้ต่อได้เลยนะคะ มากันที่ขวาสุดเลยค่ะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกค่ะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแล้วก็central lock นะคะ มีออโต้หนึ่งฝั่งคือฝั่งคนขับนะคะ ตัวกระจกคืออีกอย่างที่อ้อยชอบอ้อยรู้สึกว่าตรงเนี้ยเวลาที่อ้อยขึ้นทางด่วนอะเวลาที่แบบได้บัตรทางด่วนมาแล้วอ้อยไม่รู้ว่าอ้อยจะไปวางไว้ตรงไหนอะไรเงี้ย ก็ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นที่วางหรือว่าวางเศษแบงค์เอาไว้จ่ายค่าทางด่วนเศษเหรียญหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้อยว่ามันก็สะดวกสบายดีนะคะ มีช่องเก็บของช่องวางแก้วคือครบหมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูเบาะด้านหลังกันนะคะ ตัวสภาพเบาะด้านหลังอย่างที่แจ้งเลยค่ะ ว่าสภาพค่อนข้างใหม่เช่นกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีลอกไม่มีลุ่ยนะคะ แล้วก็ สภาพฟองน้ำหนาๆแน่นๆเช่นกันค่ะ ทุกอย่างคือคันนี้ค่อนข้าง perfect แล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ เพราะทางร้านเนี่ยเราเคลียร์เก็บรายละเอียดให้แล้ว ส่วนลูกค้านะคะที่มาดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เก็บตรงนี้เพิ่มเติม หรือเก็บตรงนี้เพิ่มเติมยังไงนะคะ ลองเข้ามาคุยกันนะคะ ทางร้านยินดีให้บริการเลยค่ะ โอเค ยังไงเดี๋ยวอ้อยจะลงไปสรุปราคากับโปรโมชั่นด้านล่างนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ วันนี้อ้อยอยู่กับเจ้า Honda CR-V 2.0 S ปี 2013 สีเทาค่ะ รถมือเดียว รถบ้านมือเดียวเลยใครที่หาอยู่นะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ บอกเลยราคาพิเศษแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ ขายเพียงแค่ 519,000 บาทค่ะ ก็เป็นเจ้าของ CRV คันนี้ได้แล้วนะคะ ราคาพิเศษว้าวๆขนาดนี้นะคะ โปรโมชั่นดีๆ ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เรายังมีดอกเบี้ย 0% ค่ะ ให้ลูกค้าฟรีไปเลยค่ะ 1 ปีแรกค่ะ หรือค่ะดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 นะคะ สามารถให้ผ่อนได้ยาวนานสูงสุดที่ 5 ปีกันเลยค่ะ หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันนะคะ แต่สำหรับบางคนค่ะที่อยากผ่อนสบายๆค่ะ สามารถเลือกผ่อนได้ยาวนานสูงสุดกันที่ 84 เดือนกันเลยนะคะ ดูแล้วอยากได้รถแล้วนะคะ สามารถหาไอ้ตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 564 ค่ะ 6455 ค่ะ หรือว่าจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ @nattaauto ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยค่ะ ยังไงนะคะ การรับประกันตัวรถนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ 1 ปี 20,000 กิโลค่ะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีกันถึงหน้าบ้านเลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะอ้อยก็ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.